ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคย ตัวละครที่ผมจะมารีวิวให้ดูในวันนี้เนี่ย ก็คือ Satana อ่ะก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าเธอเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง แล้วก็คุ้มค่าไหมที่จะทำ tier สอง ก็มาเราช้าดีกว่าไปดูที่เกียร์ชิ้นแรกกันเลย ก็ชิ้นแรกเนี่ยให้ใช้เป็นบวกพลังป้องกันไม่ใช่บวกพลังป้องกันสิ บวกพลังโจมตีพลังงาน เพราะว่าค่า option หลักเนี่ยมันเป็นบวกพลังโจมตีพลังงาน เพราะงั้นค่ารองก็ต้องเป็นบวกพลังโจมตีพลังงานเหมือนกัน ส่วนที่สองเนี่ยใช้ใช้เป็นบวกพลังป้องกันทั้งหมด อันที่สามให้ใช้เป็นบวกเลือด เพราะว่าตัวของสายสากลเนี่ยก็จะเลือดน้อยแล้วก็พลังป้องกันน้อยกว่าสายอื่น เพราะงั้นควรจะบวกเลือดจะดีกว่า แนะนำว่าบวกเลือดดีกว่า ไม่ไม่แนะนำให้ไปใช้บวก อัตราหลบหลีกนะ ส่วนสุดท้ายเนี่ยผมใช้เป็น ไม่สนพลังป้องกัน เพราะว่าค่าใครสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าค่า option หลักของทั้งสี่อันเนี่ยมันไม่มีอันไหนที่บวกอัตรา critical เลย เพราะงั้นถ้าเกิดเราใช้บวกอัตรา critical หรือว่าบวกความเสียหาย critical เนี่ยมันจะใช้งานได้ไม่เต็มที่ เพราะงั้นควรจะใช้เป็นบวก ไม่สนอัตราป้องกันจะดีกว่า ส่วนเกียร์ เกียร์ผมใช้เป็นไม่สนการโจมตีประเภท guard break แล้วก็บวกพลังโจมตีประเภทไฟ แล้วก็ เมื่อเลือดเหลือต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นอมตะสามวิ แล้วก็ cooldown สิบวิ ก็แนะนำว่าให้ใช้เกียร์ที่มีค่า option บวกอมตะไม่ให้ใช้ตัวของบวก damage สักเท่าไหร่ เพราะว่าผมลองมาแล้วทั้งสองแบบก็คือใช้ตอนแรกเนี่ยผมใช้เป็นบวก damage พอใช้บวก damage ไปเนี่ยมันโจมตีแรงก็จริง แต่ว่าเวลายืนใน Town Pattern เนี่ยมันยืนได้แป๊บเดียว แล้วก็โดน skill ทีเดียวก็ตายได้เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวเธอบางมาก แล้วถึงแม้ว่า skill tier สองเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะอ่า ไม่ ไม่รับการโจมตีจากการโจมตีทุกทุกประเภทเนี่ย แต่ว่าโอกาสติดมันแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดน้อย แล้วเราไม่รู้ว่าจะติดตอนไหน ถ้าเกิดเราโดน skill หนักๆก่อน เราตายก่อนเนี่ย เราก็แทบจะไม่มีโอกาสไปใช้ skill tier สองเลย เพราะงั้นแนะนำว่าอย่างน้อยๆเนี่ย เกียร์ของเราเนี่ยควรจะมีค่า option ที่อมตะอยู่อันนึง อืม ตามนั้น skill skill ผมอัพเป็นเวลหกหมดเลย แล้วก็ skill tier สองเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ จะลดระยะเวลา เอ่อลดระยะเวลาแล้วก็ความแรงของ buff debuff ศัตรูลง แล้วก็ลดระยะเวลาแล้วก็ buff ของ ฝั่งตรงข้ามลงด้วยอ่า แล้วก็จะมี อ่าบวก ป้องกันการโจมตีทุกประเภท สิบวิให้กับตัวเราด้วย cooldown สามสิบวิอ่าแต่เห็นไหมว่าโอกาสติดมันแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นถ้าเกิด skill มันไม่ติดเนี่ยเราก็โดนตีตายเหมือนกัน เพราะงั้นแนะนำว่าเกียร์อมตะ ดีที่สุดแล้ว ก็เซตหินเซตหินผมใช้เป็น Overdrive แต่สำหรับใครที่ตัวการ์ดเนี่ยยังไม่มีบวก Attack Speed เยอะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นเอ่อพลังความโกรธของฮัก เพราะว่า ตัวของ Satana เนี่ย skill แต่ละ skill เนี่ยรู้ มันจะหน่วงๆหน่อย แล้วก็จะรู้สึกว่าช้าการออกท่าทางเนี่ยมันช้า เพราะงั้นเราควรจะเน้นบวก Attack Speed ให้มันออก skill เร็วๆหน่อย เพราะถ้าออกช้าเกินไปเนี่ยเราโดนตีสวนมาตายได้เหมือนกัน อ่า ที่ผมไม่ใช้ตัวพลังความโกรธของฮักเพราะว่าตัวของ Attack Speed ของ ตัว Satana ของผมเนี่ยมัน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แล้ว เกมนี้ Attack Speed เนี่ยมันตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ อ่า เพราะอีกแค่ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันจะไม่ต่างกันมากหรอก บวกไปมันก็ ถึงใช้เซตหินความโกรธของฮักเนี่ยมันจะบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันก็จะเกิน มันก็จะไม่คุ้มเท่าไหร่ ก็ใช้เป็น Overdrive อ่ะดีกว่า สำหรับผมนะ แต่สำหรับใครที่การ์ดยังไม่โหดมาก แล้วก็ยังไม่บวก Attack Speed ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือถึงอะไรเนี่ย ก็ใช้เป็นพลังความโกรธของฮักจะดีกว่า แนะนำว่าเล่นเซต damage ดีที่สุดแล้ว หรือใครยัง การ์ดยังไม่โหด ลด cooldown ยังไม่เยอะก็อาจจะใช้เป็นเอ่อ เอ่อความฉลาดหลักแหลมของแรคคูนหรือว่าซามาแรคคูนก็ได้ แต่ว่ามันจะเสียตรงที่จะตีเบา ไปหน่อย แล้วอาจจะ อาจจะยืนได้ไม่นาน ไม่ใช่ยืนไม่นานสิ อาจจะทำ damage ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วมาใช้เซต damage อะเหมาะสมที่สุดก็คือเซต Overdrive หรือว่าจะเป็นพลังความโกรธของฮักสองเซตนี้โอเค อาจใช้ตาเหี่ยวได้สำหรับใครที่ตัวการ์ดเนี่ยยังไม่มีลดระยะเวลา cooldown เยอะ ก็อาจใช้ตาเหี่ยวไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าระยะยาวเนี่ยใช้ Overdrive หรือว่าความโกรธของฮักจะดีที่สุด ก็เธอคนนี้ยังไม่มียูนิฟอร์มเนาะ อ่า ยังไม่มี ก็แล้วก็โบนัสทีม ผมจัดทีมแบบนี้เพราะว่ามันได้โบนัสสี่ช่องเลย ถึงแม้ว่า ถ้าเอา Hellstorm มาแทนลูกเคสเนี่ยจะได้สี่ช่องเหมือนกัน แต่ว่าตัว option ที่ได้เนี่ยมันจะน้อยกว่า อ่า สังเกตนะ อ่า มันได้แค่สามได้แค่สอง option แต่ถ้าเอาลูกเคสมาเนี่ยมันได้สาม option เอ่ออันไหนวะ อ่า จะได้สาม option จะเยอะกว่า ก็ตามนี้ เดี๋ยววันนี้อาจจะลงให้ดูในโหมดเนื้อเรื่อง Timeline Battle Co-op แล้วก็ เอ่อ อีกอันอะไรวะ เดี๋ยวคิดก่อน เอ่อ World Boss อ่า ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูที่โหมดเนื้อเรื่องกันก่อน มาดูความเร็วในการ เคลียร์ด่านของเธอกัน ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกิจกรรม Black Friday เนาะ มีของขายเยอะเลย ก็ถ้าใครที่ลังเลว่าจะเติมดีไหม ก็แนะนำว่าเติมช่วงนี้เนี่ยคุ้มมาก ได้เพชรคูณสาม อืม แล้วก็ มีพวกของที่ซื้อแล้วก็ได้โทเค็นหรือว่าเหรียญไว้สะสม เอาไว้แลกของอีกรอบหนึ่งด้วย คือถ้าใครเติมช่วงนี้เนี่ยคุ้มมาก เหมาะจะเติมมาก ซึ่งผม ตังค์หมดไม่มีไม่มีจะเติมแล้ว ก็ปล่อยไว้ก่อน หรือถ้าใครรอ ยังไม่มีตังค์อาจจะรอเติมช่วง ปีใหม่ที่ถึงนี้ก็ได้นะ เพราะว่า น่าจะมีกิจกรรมเหมือนกัน ไม่น่าจะไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะต่างกันหรอก หรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเดานะเดา แต่เชื่อผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็ ใครที่เงินเหลือก็อาจจะเติมเอา เหรียญสองร้อยเหรียญนะโทเค็นเยอะมากเลย ถึงได้ตั๋วเมกา tier สอง ซึ่งผมไม่ไหวหรอก หมดไปเยอะกับของเล่น ไม่ไม่เหลือพอจะมาเติมเกมแล้ว อ่า ก็ skill ไฟนี่ก็อลังการงานสร้างมาก มา อย่างเท่อะ ก็ถือว่านานนะ เพราะว่า skill เธอมันลีลาเยอะไปนิดนึง ห้าสิบหกปี ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย จะไม่ลงแบบกด ใช้กดใช้ skill อัตโนมัติ เอ้ย ไม่กด skill เองนะ เพราะว่า ผมลองแล้วไม่ต่างกันมาก ก็จะลงสองแบบก็คือ ทีมที่ไม่มีตัวลบ debuff ของฝั่งตรงข้ามอย่างวอฟอย่างนี้ กับทีมที่มีตัวลบ debuff จะให้ดูความแตกต่างว่าทุกวันนี้เนี่ยเอ่อ Doctor Strange เนี่ยมันเต็มไทม์ไลน์เทิร์นในหมดเลย คือเราควรจะพกตัวละครที่มี skill ลบ debuff ให้กับทีมเนี่ยไว้ในทีมสักตัวหนึ่ง มันทำให้เราเนี่ยยืนได้นานแล้วก็มีโอกาสชนะมากขึ้น เดี๋ยวจะลง ให้ดูแบบไม่มีตัวลบ debuff ห้าตา แล้วก็ลงแบบมีตัวลบ debuff ห้าตา อ่ะ ก็ไปลุยกันเลย อ่า ก็ลองดู ก็ช่วงนี้ก็มีข่าวลือออกมา ว่า อัปเดตต่อไปเนี่ย จะเป็นอ่า ทอ กับพวกตัวละครจากแอสการ์ด อ่าธรรมดาที่ไหน ก็มันมี ภาพหลุดออกมาเนาะภาพให้ภาพหลุดสีภาพคำใบ้ออกมาแล้ว ที่เป็นตัวละครที่มีเงาแล้วก็มีผ้าคลุม ซึ่ง โอกาสเป็นทอเนี่ยสูงมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มี ภาพของแบ็คโบ ที่สู้กับยักษ์น้ำแข็ง ในด่านด่านหนึ่งที่จะมาในอนาคต ถ้าเป็นหมดเนื้อเรื่องใหม่ แล้วก็ ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนกับแอสการ์ดเลย รู้สึกมันอยู่มันอยู่ที่แอสการ์ดเลย ก็คิดว่าอัปเดตต่อไปน่าจะเป็นทอ แล้ว น่าเป็นเกี่ยวกับทอแล้วก็ อาจจะเป็นเกี่ยวกับ อีเวนต์แร็กนาร็อกหรือเปล่า ไม่แน่ หรืออาจจะเป็นอีเวนต์อื่นๆ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับถ้าใครซื้อ artbook ของ Marvel มานะ จะเห็นว่ามันมี ตัวของ artwork ที่เป็นชุดของ ซิปที่เป็นชุด เวอร์ชัน comic มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ที่เป็นชุด เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ เออ มันจะเป็นชุดแบบนั้นอะเออ ก็เลยคิดว่าไม่แน่อาจจะมีชุดของเธอมาในอัปเดตใหม่ก็ได้ อ๋อ สังเกต เผา เผาแรงมากนะ แบบ skill สี่เนี่ยแรงจริงๆ ทั้งจับแล้วก็เผาด้วย เผา แรงแบบแรงจริงจังอะ จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิด skill tier สองที่ลดระยะเวลา debuff แล้วก็ลดลด buff ระยะเวลา buff ลงเนี่ย มันติด คือตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ย เละแน่นอนอ่ะ อันนี้ติดอมตะด้วยนะเนี่ย skill สองเป็น skill iframe ด้วยนะ อ้าว ซวย ดันเจอ Doctor Strange เปิด skill ห้าสู้ไม่ไหว อ้าว ฝั่งเราไม่เปิดบ้างนะ ฝั่งเราไม่เปิดบ้างก็เจ๊งดิ อย่างนี้ เฮ้ย ไหวหรือเนี่ย ไม่น่าเชื่อ อ้าว ฝั่งเราก็เปิดบ้างแล้ว ก็ยัง ตะกี้นึกว่าจะนึกว่าจะแพ้เนี่ย กลัวๆเหมือนกัน แต่ถึงแต่ถึงยังไงวันนี้ก็ไม่ได้ดูรีวิว Doctor Strange นะ เพราะว่า เอ่อ Satana นี่ก็ได้โชว์โหดเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ผมคิดว่าถ้าเกิดใครขาดตัวละครที่จะลง ใน Timeline Battle เนี่ย ก็ควรจะหาเธอมาใช้นะ แบบเบื่อแล้ว Doctor Strange อะไรเบื่อตามกระแสอะไรเงี้ย อาจจะเอาเอา Satana มาลงในทีมก็ได้นะ เจอสะท้อน skill เมื่อกี้เจ็บเลย เจอ skill สะท้อน จะไหวไหมเนี่ย ชนะไหมจะชนะไหมมาลุ้นกัน อ๋อ เปิดมันตาแล้วเว้ย มีแวว มีแวว โอ้ยชนะเว้ย <laughs> นึกว่าจะไม่ชนะแล้ว อ่ารอบสุดท้ายสำหรับทีมที่ไม่มีตัวลบ buff ลบ debuff อ่า เปลี่ยนไหม เอาเอาก็ได้ แต่ฝั่งนู้นมันมี skill มันมีตัวลบ debuff อะ ไม่น่าจะไหว นั่นไงล่ะ เจ๊งเลย เออแล้วก็สเตรนฝั่งนู้นใส่เกียร์ damage ด้วยนะเนี่ย เกียร์ one time เผามันเลย เผามันเลย เผามันเลยหาตายแล้วยัง skill เผายังติดอยู่เลยเนี่ย โดนใบด้วย เจ๊งเลย โอ้ยชนะอยู่เว้ยนึกว่าจะไม่ชนะแล้ว นะต่อไปจะให้ดูว่าถ้าเกิดในทีมเนี่ยมีตัวตัวละครที่ช่วยลบ debuff ให้กับทีมเนี่ย มันจะโหดขึ้นกว่านี้อีก มา โอ้ยมาแค่ตัวเดียวไม่สู้ ขอสักสามได้ไหม มาสักสามสิ tier สองอะมาสักสาม โอ้เจอแต่อะไรเนี่ย มา มาสักสามเอ้า ลืมดูว่าเราก็สเตรสมันแค่กี่ดาวอะห้าดาวว่าตะกี้ เออ เอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวใหม่ตาหน้า ก็ถ้าใครสังเกตเนี่ยจะเห็นว่า skill อ่า skill สองของเธอเนี่ยเป็น skill ประเภท iframe นะ เนี่ย skill เนี่ย skill พ่นไฟเนี่ย อ๋อ แต่โอกาสวืดก็เยอะเหมือนกันนะ อ้าวซวย ดันอย่างเงี้ย อดเท่เลย โม้ไปเยอะ โม้ไว้เยอะอดเท่เลยตะกี้ skill วืดง่าย skill สองเนี่ยมีโอกาสวืดสูงมากถ้าเกิดตัวละครฝั่งนู้นมันเป็นแบบตัวละครที่แบบชอบโดดไปโดดมาอย่างสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ยมันจะโดนยากเพราะว่า skill มันเหมือนมันไม่ได้ล็อกล็อกแบบล็อกเป้าอ่ะมันล็อกพื้นที่ล่าสุดที่ศัตรูอยู่อ่ะ อ๋อ ไหวปะเนี่ย เกือบตายเหมือนกันตานอส ก็ยังไม่ถึงกับสู้กับตานอสไหวนะ แต่ตัวอื่นเนี่ยสบาย แต่ว่า หนึ่งหนึ่งกับตานอสเมื่อกี้ก็อย่างที่เห็น ก็ถ้าเกิดเราเอาตัวที่มี skill ลบ debuff มาอยู่ในทีมเนี่ย มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการโอกาสชนะมากกว่าเดิม สำหรับตอนนี้ในทางไทเทนนะ เพราะว่า ไม่งั้นเราก็จะเจอแต่หยุดเวลาหมอแปลก หยุดเวลาของ Doctor Strange อย่างนี้ หรือว่าจะเป็น skill stun ของ ตัวอื่นอย่าง Proxima Midnight อะไรเงี้ย มันจะทำให้เราโอกาสชนะเนี่ยมัน น้อยลงเรื่อยๆนะ เนี่ย พอมี skill ลบ debuff เนี่ยมันชนะ Doctor Strange สบายมากเลย วันๆเหมือนจะแพ้ <laughs> หรือเปล่า skill ห้าเนี่ยชนะเลย โอ้ skill สองก็ได้อะ ก็ยังไม่เชิงว่า มาดูรีวิว Doctor Strange นะ เพราะว่า Satana นี่ก็ได้โชว์โหดหลายรอบเหมือนกันนะ ก็อย่างน้อยก็สู้กับ Doctor Strange ไหวนะ ทั้งตอนที่ไม่มีตัวลบ debuff แล้วก็ตัวตอนมีตัวลบ debuff ก็ได้ทั้งสองแบบ แต่ตานอสไม่น่าจะไหว ต่างฝ่ายต่างมีตัวลบ debuff ทั้งสองอะ ถ้าอมตะนานกว่านี้น่าจะโหดกว่านี้อมตะสักห้าวิเนี่ยของเกียร์ของผมนะ น่าจะดีกว่านี้ แต่สำหรับตอนนี้มันก็โอเคแล้วอะ มา ลองเจอกันสักหน่อย จุกเลยเจอแทงหนักๆสองสามที อ่า มา อ่าลบ buff ได้สบาย ลบ buff ลบ debuff สบาย ลบ debuff สิจะลบ buff ทำไมเออลบ debuff มาต่อไปลง World Boss กัน จะไหวไหมน้อไม่เคยเอามาลง ขอจัดทีมแบบ ตอนแรกแล้วกัน ดูเคสอยู่ไหนวะ มา Striker เอาเป็น นี้นี้นี้แล้วก็ อีกตัวอยู่ไหนนอ อ่ะนี่ มา มาดูกับ step การเดินข้ามขั้นบันไดของบอส หนึ่งสองแงบ เดินสองก้าวลงชั้นสุดท้ายแล้วล่ะ เนี่ยสังเกตว่าจะเป็น skill iframe นะเพราะว่าบอสมันหยุดโจมตีเราเลยเวลาเราใช้ skill สอง บอสยืนนิ่งเลย เอ้าโอ้ยกดเดินไม่ไปอ่ะ ใช้คีย์บอร์ดคู่กับเมาส์แล้วมันบังคับยากยาก เนี่ย skill ลีลามากเลยคือ skill กว่าจะใช้ เอ้ย รู้สึกเหมือนจะไม่ไหววะโอ้ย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 ต้องพึ่ง skill สองอย่างเดียวแล้ว เอ้ย อ๋อ เมื่อกี้จังหวะมันเสียมากเลยเอาชัวร์ไว้ก่อนเปลี่ยนตัวก่อน เดี๋ยวตายก่อน บอสงงหายไปไหนแล้ว ใจเย็นพี่ใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอ่ะพอดีเลย อ๋อ หวาดเสียวมาก เอ้ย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  เอ้ยเกือบตายแล้วอีกจี๊ดนึง มันกดไม่ค่อยไปอ่ะ นี่ เลือดเหลือแค่สี่ร้อยแปดสิบห้า ก็ไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรคือกดเดินแล้วมันไม่ไปอ่ะกดคีย์บอร์ดแล้วมันเดินไม่ไปอะไรเงี้ย เจอไปหลายยกเหมือนกัน เจอไปหลายดอก มาหาสุดท้ายแล้ว Co-op Play อ่าอยู่ไหนวะอ่ะอยู่นี่ ดูกันว่าจะทำเวลาแล้วก็ความ damage ได้สักเท่าไหร่กันเชียว ก็หลักๆการลงบอสโลกเนี่ยก็เน้นใช้ skill สองเนาะหลบการโจมตีของบอส แต่ดูดูแล้วไม่น่าจะไปไหวในธานอสอินหรือเปล่าหรือว่าผมอ่อนเองก็ไม่รู้ ปล่อย auto แล้วกัน เพราะว่า รู้สึกว่าแบบ skill บู แรงนะเนี่ย รู้สึกว่า skill มันไม่ค่อยจะ รวดเร็วสักเท่าไหร่ skill คือ skill ส่วนใหญ่มันจะเป็น skill ที่ยืนนิ่งแล้วก็กร่ายเวทแล้วก็ปล่อยฟิวไปนู่นอะไรอย่างเงี้ยคือโอกาสเจอบอส โดดมาตบหน้าเนี่ยมันเยอะมาก ตะกี้ก็ห้าสิบวิเองนะถือว่าเร็ว ตบหน้ามันเยอะมากแล้วคือถ้าเกิด คือบอสธานอสอินเนี่ยอย่างที่ใครหลายคนรู้คือถ้าเกิดตัวละครของเรามันไม่มี skill ที่แบบเป็นอมตะชั่วคราวหรือว่าแบบมี skill เป็นพวก skill เกราะกัน damage จำนับจำนวนครั้งอะไรเงี้ยมันจะลงยากถ้าเกิดไม่มี skill พวกนั้นยกเว้นแต่จะเป็นพวก Black Order ที่แบบตีแรงๆจริงๆอะไรอย่างนี้ แล้วคือ skill ของ Satana เนี่ยมันไม่ใช่ skill ที่เมื่อกดใช้แล้วเป็นอมตะเลยไง คือมัน จะเป็นอมตะก็ต่อเมื่อ skill tier สองมันติดใช่ไหมอ่าถึงแม้ว่า skill iframe skill สองมันจะเป็น skill iframe ก็จริงแต่ว่า skill สองมันก็ไม่ได้ทำ damage แรงขนาดนั้นแล้วก็แป๊บๆมันก็หยุดใช้คือมันมันแล้วก็คือการที่กว่าจะใช้ skill เนี่ยมันต้องพุ่งไปหาบอสใช่ไหมเลยแล้วระหว่างที่เราพุ่งไปเนี่ยอาจจะโดนบอสตบสวนกลับมาก็ได้เหมือนกัน ก็เลยไม่น่าจะเหมาะลงกับธานอสอินสักเท่าไหร่จะต่างกับเฮลสตอมที่ สามารถมี skill แยกร่างแล้วก็ skill ที่กดใช้แล้วก็เป็นเป็นเอ่อเป็นอมตะห้าวิด้วยกันอะไรเงี้ยมี skill แยกร่างอีกไว้ล่อบอสอะไรเงี้ยมันจะลงได้พวกตัวละครที่เป็นมี skill อะไรพวกนั้นเนาะ แต่เราสามารถปั้นมาเพื่อเป็นเอ่อ leader ให้กับเฮลสตอมได้เพราะว่า skill leader ของ Satana มันบวกพลังโจมตีทางประเภทไฟใช่ไหมก็สามารถเอามาทำได้ก็ทำแค่ tier หนึ่งอาจจะทำแค่ tier หนึ่งแล้วก็มาเป็นเอ่อ leader ให้กับทีมของเฮลสตอมก็ได้เหมือนกัน ก็สรุปสั้นๆเนาะก็ Satana เนี่ยจะเด่นในเรื่องของโหมด Timeline Battle ที่สุดแล้วเหมาะเหมาะสู้กับผู้เล่นคนอื่นที่เอาไปป่วน skill เพราะ skill มันมี skill ไฟ skill จับล็อก skill ต่างๆเหมาะจะป่วนป่วนมากกว่า ซึ่งถ้าไปป่วนในบอส World Boss เนี่ยมันป่วนยากเพราะว่าบอสมันไม่ติดพวก debuff ยกเว้นตอนนี้ติด debuff เดียวก็คือ debuff หยุดเวลาของ Doctor Strange แต่ว่า debuff พวกจับ debuff พวกอะไรเงี้ยมันไม่ติดไงมันเลยไปป่วนอย่างนั้นไม่ได้ ก็จะไปเราจะตัวของ Satana เนี่ยจะโดดเด่นในในเรื่องของ Timeline Battle กับ Shadowland Shadowland เนี่ยถ้าเหมือนเกิดตัวละครของเรามี debuff เยอะเนี่ยมันจะป่วนมากเลยจะเล่นง่ายกว่ากว่าเดิมเยอะเลย ก็จะเหมาะในลง Shadowland กับของ Timeline Battle ก็รู้สึกว่าตัวละครที่ต้องเลือกจากตัวเดือนรอบนี้เนี่ยมันมันจะเก่งต่างกันเนาะอย่างเคลียร์เนี่ยเคลียร์ไปลองมาแล้วก็คือจะโหดในเรื่องของสงครามพันธมิตรที่สุดแล้ว แต่ว่าในโหมดอื่นเนี่ยไม่ไหวสักเท่าไหร่จะไปโหดในสงครามพันธมิตร คือก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะไม่ถึงกับว่าดีแบบดีแบบ overpower ที่แบบโหดทุกโหมดอย่าง Doctor Strange อย่างเงี้ย ก็อย่างว่ามันไม่ใช่ตัว ที่ เหมือนเรียกว่าอะไรต้องทำต้องทำให้ครบทุกตัวถึงจะได้มาเนาะ Doctor Strange เนี่ยมันต้องปั้นถึง ทุกตัวต้องมีตัวทุกตัวเนาะถึงจะถึงจะได้มาหกดาวอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ถ้าใครคิดจะปั้น Hellstorm เนาะคิดจะปั้น Hellstorm เนี่ยอย่างน้อยก็ควรจะมี Satana หกดาว ดาวแดงไว้ในทีมสักนิดเนาะก็ปั้น หรือถ้าใครอยากต่อยอดให้แบบทีมมันดูอลังการแบบมี Satana tier สอง Hellstorm Diamond Hellstorm tier สอง tier สอง Ghost Rider tier สองเนี้ยคือมันก็ทำได้มันก็จะดูอลังการงานสร้างดูแบบเวลาเจอใน Timeline Battle เนี่ยก็แบบวู้อะไรประมาณแบบว้าวอะไรประมาณนี้เลยเนาะ แต่ถามว่ามันถึงกับเคลียร์ได้ทุกโหมดไหมไม่ไม่ทุกโหมด จะไปติดตรง Thanos Infinity ทำว่า Thanos ถุงมือเนาะ แต่ว่าตัวบอสอื่นเนี่ยก็สบาย แล้วก็ในเรื่องของโหมดของสงครามพันธมิตรเนี่ย ถ้าเทียบกันแล้ว Hellstorm ใช้งานได้ดีกว่า Satana เพราะงั้นก็ เลือกดีๆแล้วกันให้ดูว่าทีมเราตอนนี้ขาดอะไรบ้าง ถ้าใครขาดตัวที่จะลง Timeline Battle ก็แนะนำ Satana หรือถ้าใคร ขาดตัวลงสงครามพันธมิตรก็แนะนำเคลียร์ตอนอันนี้แนะนำเฉพาะสองตัวสองตัวที่ต้องเลือกจากตัวเดือนนะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจบกันแค่นี้กับการรีวิว Satana คลิปคลิปต่อไปก็คงเป็นตัวสุดท้ายแล้วสำหรับตัวละครใหม่ที่มา กี่ตัวนะแปดตัวใช่ไหมลืมใช่แปดตัวก็ต่อไปก็เป็น คาซิเดียสอ่าคาซิเดียส ก็ tier สองเรียบร้อยแล้ว คงอีกไม่นานไม่เกิน ไม่เกินวันอังคารนี้น่าจะรีวิว ก็ทำ tier สองใส่เกียร์อะไรเรียบร้อย skill เรียบร้อยเซตหินเรียบร้อยอ่า หรือไม่อาจจะเป็นพรุ่งนี้แล้วนะอาจจะลองตี Thanos Infinity ให้ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยลงคลิปรีวิวตามมาอะไรอย่างนี้เนาะก็สำหรับวันนี้ ใครสงสัยอะไรหรือผมพูดไม่เข้าใจยังไงก็สามารถสอบถามกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็มีช่องทางการ donate แล้วนะอยู่ข้างล่างอ่าแบบอยาก สนับสนุนค่า ลูกอมระหว่างรีวิวให้ผมกินระหว่างรีวิวก็ได้เพราะช่วงนี้เจ็บคออะไรประมาณนี้ ก็สามารถ donate เข้ามาได้เนาะอ่า ก็ ใครมีคำถามอะไรก็อย่างบอกว่าสามารถถามได้ผมเข้ามาตอบทุกคนอยู่แล้วแน่นอน แล้วก็ ถ้าอยากให้รีวิวตัวอะไรเนี่ยก็สามารถขอเข้ามาได้ หรือ ตอนนี้ ก็ถ้าเกิดผมมีตัวนั้นอยู่แล้ว ผมก็จะสามารถรีวิวให้ได้แต่ถ้าตัวนั้นเนี่ยยังไม่มีตัวละครเออผมยังไม่มี tier เออไม่ใช่ยังไม่มีผมมีทุกตัวแล้วแต่ว่า ถ้าเกิดตัวนั้นนี่มันยังแบบไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไรเงี้ยผมก็ยังไม่อยากจะรีวิวเท่าไหร่หรอกรอ tier สองมาทีเดียวแล้วค่อยตัดสินทีเดียวเลยว่าตัวละครนั้นเนี่ยมันดีจริงไหมเนาะ ถ้าตัวละครนั้นยังเป็นแบบ tier หนึ่งอยู่เนี่ยก็ยังไม่อยากจะรีวิวสักเท่าไหร่เพราะว่าเผื่อว่า tier สองมันมาเนี่ยมันก็ต้องมารีวิวรอบหนึ่งใช่ไหมก็รอรีวิว tier สองทีเดียวให้มันจบๆไปเลย ก็จะไม่ต้องรีวิวหลายรอบอะไรประมาณนี้ ก็ น่าจะจบแค่นี้แหละ ก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้า เจอกันแน่นอนกับ คาซิเดียส เจอกันแน่นอนมาแน่นอนอ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย